เกียร์หนูนัดอ่ะ
<laughs> ตั้งอะไรไม่รู้อ่ะช่างแม่งวะ เล่นด่านท่าเรือนี่แหละ
เกียร์หนูนัดเนี่ยเอาเยี่ย
ไม่เกรียนนะเราเราไม่เกรียนอยู่แล้ว โอ้ยเชี่ยเปลี่ยนแป๊บนึงเปลี่ยนโพกก่อนเริ่มเปลี่ยนโพก
แย่ เหมือนการลืม
กาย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 อยู่ไหนครับ มันอยู่ไหนอะ
เอฮะ
อยู่เอเหรอ
จะบอกให้ทำไมเล่า
กาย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  มึงอยู่บีชิบหาย
<laughs>
กาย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  พี่จะบอกอะไรให้นะ พี่มาทางท้ายบีเว้ย
ฮัลโหล
นี่ไงไอ้เหี้ยว่าวแล้ว
ทำไมผมไม่ตายวะ
โอ้ ผมนี่เครียดเลย
จะปิดแล้วยังอ่ะ
พี่บอกอะไรให้นัดพี่อยู่เอเว้ย
แอบผมกำลังไปเอเนี่ย
กู
เดินกระส่งกระซิบอยู่เนี่ย
กูโคตรเชื่อเลยฮะ
เออผมยิงกล่องให้ดู ฮัลโหล ซื้อที่ไหน
มาฮะผมเอาจริงแล้วฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึงไปซื้อนู้นก่อนได้ไหม
ไม่ต้องมากูฆ่าเลยแล้วกูบอกเลย
เดี๋ยวนึงขอยิงอันนี้ก่อน อ้าว โอ้
บอกแล้วว่าเอาจริงแล้วฮะ
เฮ้ยยิงยิงไปก่อนเลยเดี๋ยวผมขอไปซื้อนี่ก่อนรถดี โอเคป่ะ
ไม่โอเค
ไปก่อนเลยแป๊บนึง
ตายอย่างเดียวแหละฮะมึงไม่เข้ามาฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ Hello Hello ได้ยินเราไหมเอ่ย นายได้ยินแล้วเปล่า ได้ยินเปล่าได้ยินเปล่าเออไม่ได้ยินก็ไปแล้ว ไม่ต้องมาคุยกับเราเลย ถามเราถามว่าได้ยินหรือเปล่านายเราอัดคลิปอยู่แล้วเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหล มีไมค์ไหมครับ แลกหน่อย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  แลกหน่อยแลกปืนหน่อยเฮ้ยได้ยินกูไหมเนี่ยแลกปืนหน่อย ทิ้งมา เออ งอ ตัวฟรีฮะไปฆ่าเลยฮะ โอ้ไม่ถึงฮะผมปลาโคตรไก่เลย เฮ้ยเขาต้องถึงก่อนด้วยเราต้องถึงก่อนเราเป็นสายเกียร์ฮะเราเป็นสายเกียร์นะฮะ <laughs> รังแกเด็กชิบหาย <coughs> ไกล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 ต่อว่าต่อว่าต่อว่า อ่าเฮียไม่อยู่อีก
แหมยิงเราเหรอ
เสียเวลาจะได้จบวินไวฮะ อุ้ยค้างค้างกระตุกฮะ
ครับ
มารัดโดนอีกรอบนึงนะเว้ยเว้ยพวกเฮียนัทเข้ามาเอาไงวะเนี่ย นัทแม่งมีพวกเข้ามาเว้ย
พวกเรากาก go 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 go
นัทแม่งมี พวกเข้ามาเว้ย เอาไงดีละฮะนัทแม่งมีพวกเข้ามาเอาไงดีอะแพ้แน่เลยฮะ แพ้แน่ๆเลยฮะ
ว้ายวาย
ตายไหนครับตายไหนครั้บพิมพ์บอกก็ได้ครับ
วาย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  หัวแตก เฮ้ยระเบิดอยู่ด้านหน้า
ที่กงที่กู้ไม่มีฮะผมแม่งสดฮะใช้มือเลย
เฮ้ยกู เฮ้ยกดกดตัวจีกู กดตัวจีกู
อ่ะกดตัว จี อ่ะ
<laughs>
ปืนพี่หมดวันแล้วยังไม่ได้เติมเลยเดี๋ยวรอเติมก่อน
บอกแล้วเพื่อนเหลือตอนเนี้ย
อื้อหืออื้อหือหน้าไม้นะ
เฮ้ยเฮียแม่งโปร
ฮะมีโปรอ่ะพานั้นอ่ะ
อยู่ไหนวะเออนั่นแหละ
โม
ฮัลโหลใครเล็งอยู่นั่นน่ะ เออ ฮะตั้งชื่อเหมือนเราเลยนี่หว่า
โอ้ยโปโปเหี้ยโปไอ้สัสโอ้ยโปโปเหี้ยเอ้ยเอ้ยโปโป
เจเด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  เจเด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  อ่าด้านเราด้านเราเทพนะ
ไม่เป็นไรครับผมอัดคลิปแล้วฮะ
รอเด็กรอเด็กเทพมา
มึงเข้าคิดยังไงมึงมึงเอาโปรในห้องที่อัดคลิปในชิบหายโหคิดอย่างโง่อะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
สมองมึงมีส่วนไหนเนี่ย
ว้าว โอ้ยเชี่ย
อืมบินฮะ
ทำไมล่ะ
ไฟเอ้ย
โปผิดห้องแล้วฮะ
โอ้ดูถูกกันเกินไปแล้วดูถูกกัน
ขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย
โปผิดห้องแล้วฮะเอาโปห้องเนี้ยฮะผิดแล้ว
เกินไปแล้ว
ทีมมันโปเราก็โปได้เอ้าเขาเมื่อกี้คุณโปมาก่อนหรือเปล่าฮะ คนรั่วไอ้ไหม ฮะอะไรนะฮะ ก็เมื่อกี้ผมโดนคุณยิงนะฮะ <laughs>
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยไกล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 อย่าพูดมากสิฮะไกลฮะ หรือว่าโปรแล้วอย่าบ่นสิฮะ
เหี้ย
ออกเลยฮะ ออกแล้วฮะไอ้เหี้ยโปรออกเลยที่ผาย
เอาเหี้ยมาอยู่ด้านนี้ เคยปาเราเปิดละครังมาวะ พี่ปาเหรอเราเปิดละครังอ่ะ
เดี๋ยวรอโปรรอโปรไปทันเดินนี้ฮะเราโปรไปทันเดินนี้เราโปรไปทันเดินนี้ เรารอบโปรไปทันเดินนี้อยากรู้ว่ามีโค้กหรือเปล่า
อยู่ด้านหน้าครับอยู่ด้านหน้าไปแล้ว โอ้ยมีการปาโปงมาด้วยเหรอ ยิงไม่โดนปาก็ไม่โดน
โอ้ไม่ตายเยี่ยไม่โดนเออบินสิฮะ
เฮียด้านพี่มีคนโปตัวนึง
โหเราเราเอาจริงเกินไปหรือเปล่าน่ะ <laughs> เฮียกูโคตรไก่เลย
เฮ้ยด้านพี่มีตัวโปคนนึง
คนไหนโป
ไอตัวที่ ชื่ออะไรไม่รู้ลองดูดิ
จ้า
ที่ไอตัวมันนั่งอ่ะ
คนนี้
ไม่มีไม่มีโปรแล้วฟังพี่เนี่ยหมดแล้ว ออกโปรหมดแล้วนี่ไม่มีใครโปรเลย
เย้ได้ไข่แล้ว เดี๋ยวผมอยู่จุดบี
กูกลัวกูกลัวเราคนโสดคนเดียวแหละไม่ชอบโปรเฮีย
ลอละบูยา ลอเลยบูยา
ท่าเต้นกูโคตรขึ้นขึ้นขึ้นโคตรไวอะ
ลอเลยบูยา
โอ้โห
อ่า
พี่เหี้ย
ลาเลยเวทยา
เหี้ย เหี้ยไอพี่
อ่าได้กล่องอีกแล้ว ผมไปจุดบีนะเราเบิดอยู่นู่น โอ้โห เฮ้ยระวังเด็กโป
อืมไม่โดนอื้อหืออื้อหือ
ตาย
โดนไก่ยิงชิบหายอ้าวนัดยิงกูเหรอ
เฮ้ยเฮียเออตัวลูกซอง
<laughs>
อย่าโดนลูกซองว่ะ
เฮ้ยปอนใช่คนที่เล่นกับพี่วันก่อนปะ เปิดไมค์ดิกดตัว L อ่ะ
ระวังระวังนะ เอาปืนกด
ยิงเลยอยู่ยายิงเลยเด็กกระโปรงอ่ะนั่นกระโปรงสมชื่อชิบหายอ้าวไม่สมวะ
อ่า
เด็กกระโปรงก็โหดได้นะฮะ
สวัสดีครับผมคือเบ
<laughs> อ๋อ
Good job.
ถ้าเธอ
รู้สึกยังไงบ้างเมื่อกี้รู้สึกยังไงบ้าง
เอ้ยขอปืนหน่อยครับ ขอปืนหน่อย
ถ้าเธอไม่
ขอปืนหน่อย
จุกหรือเปล่าจุกไหม
รักวันนี้ก็คงจะทนไม่ได้ ทุกคืนฉันแทบคลั่งตาย
เอ้ยพี่อ่ะ ยังหมดเลย
ทุ
จุกเปล่าเมื่อกี้
รนทุรายที่มันทำได้เพียงละเมอ
เด็กเด็กรอ
ได้โปรดสักครั้งให้ฉันเข้าไปที่ใจของเธอ
เมื่อกี้จุกหรือเปล่า โอ
ยิน้ดียินนำเสนอ
ยกันกระสุนให้ โอ้ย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 
หัวใจที่พร้อมปนเปื้อให้เธอคนเดียวท้ายยาวไอ้ท้ายโกหนึ่งอ่ะเก็บไว้ฮะ โอ้โดนด้วย
โอ้
ทำเสียงเหมือนมีโปรฮะโอ้โห งอ โอ้โหไม่หล่อจริงทำไม่ได้เนี่ย
ตาย โอ้พี่โปรอ่ะ
ใครโป้มึงดูคลิปกูได้กูไม่ได้โปเว้ย
โปร
อย่ามั่วอย่ามั่วฮะ คนในแคนร้องกูโปใช่ไหม
โปร โปร
แคนเดียวกันด้วยประเด็น นัดนัดพี่บุกกลางนะเว้ยมาหาพี่ที่กลางเลย
ไม่ไปฮะมีคนกำลังสึกไปแล้ว โอ้
โอ้ยโดนด้วย <laughs> มาเต็มเหมือนมีโปรฮะ
เฮียพี่โปร แฉคลิปจริงๆเลยนะเนี่ย
คนอย่างพี่อ่ะไม่เคยใช้โปรฮะใช้ใช้แต่โปรแกรมช่วยเล่นฮะนี่ฮะ
มี อ่า กระโดดกระโดดยิงเลย
อุ้ยอุ้ยโหในห้องมีแต่คนเก่งๆนะฮะ
ถึงกับจุกเลย
เฮ้ยนายนายแลกปืนหน่อยผู้หญิงอะผู้หญิงแลกปืนหน่อยผู้หญิงอะเฮียมึงแลกปืนหันมากูเลยดิกูซ่าทำไมแลกปืนหน่อย เฮ้ยกูซ่ายิงเหรอเพื่อน เออเฮียแลกปืนไม่แลกที่หาย
อูซ่าทำไม
แลกเปล่าใครแลกปืนบ้าง แลกเปล่าแลกเปล่าเออคุยกันได้หน่อยสิฮะอย่างนี้
นั่นไง ไอ้ซอมบี้วิกแมนตายแล้ว
ถ้าเธอไม่รักวันนี้ก็คงจะทนไม่ได้
ไอ้เหี้ยบอกท้ากู
ทุกคืนอุ้ยอุ้ยปลาโป่งโดนตัวเองชิบหายไม่ตายไม่ตาย มันเป็นแค่ระเบิดขวดเฮ้ยโอ้โหทำเซมเหมือนมีปลาฮะ
โอ้ยโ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 ยจะตายแล้ว เอ้ยอย่าปาโป่ง อย่าโป๊อย่าโป๊กูขอร้อง อย่าโป๊ผมขอร้อง
ใครโป้คนอย่างพี่ไม่เคยโป้ฮะใช้ใช้แต่โปรแกรมช่วยเล่นฮะนะพูดให้ถูกนะฮะ อุ้ยจุกฮะเฮ้ยนายชนะเลยดิ ใครชนะเดี๋ยวเราเลี้ยงข้าวเว้ย
เหรอเฮ้ยเลี้ยงมาก มาผมขอร้องนะอย่าเล่นโปกันเถอะ เอาเลยละเพื่อนเออ
ชนะใครชนะเลี้ยงข้าวนะครับใครชนะเลี้ยงข้าวนะฮะง้อโอ้โห
เพื่อนมันอยู่ที่กองเพื่อน
ผมเลี้ยงแต่ข้าวนะครับกับกับข้าวหาซื้อเองนะฮะ
โอ้โอ้
เออคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนแล้วกัน